ไอ้สัตว์ตอนนี้กูขับคนเดียวเลยครับท่านผู้ชมโอเค let's go ว้าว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 ไอ้ตายแต่พระเจ้าโอ้ทำไมมันสุดยอดขนาดนี้เลยโอ้โอ้โน เฮ้ยไอ้ไอ้ปลาฉลามมาหรือเปล่าวะโอ้ท่านผู้ชมไม่ผิดหวังแล้วครับท่านผู้ชมเข้ามาดูคลิปผมผมเติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ ขอบคุณพี่ชายสุดหล่อมากเลยครับ ยกมือยกมือ เอาวิ่งวิ่ง ว้าวว้าวตายต่อพระเจ้าโอ้โอ้ no โอ้ โอ้สุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชมคุณดูสิโอ้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับไม่เสียวนิดเดียวเลยโอ้ตายต่อพระเจ้า ว้าว คำเตือนคลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาก้าวร้าวกวนส้นตีนเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพม้าไม่เสพยาบ้าไม่เสพยาอีและไม่มีกะหรี่ไว้ในครอบครองหากคลิปวิดีโอนี้มีการผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเออจุกรู <laughs> กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยหัวใจสีชมพูที่เคารพรักครับผมโอ้โห พบกับผมแบล็คฟอร์ดลักจันครับผมวันนี้ผมอยู่ที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตครับผมนี่วันนี้ผมอยู่กับพี่ๆทีมงานนะครับเราจะมาลงเรือเรือเจ็ตสกีครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเรือเจ็ตสกีครับเรามานั่งดูครับความเร็วความแรงความมันมันจะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปดูกันแต่เดี๋ยวครับท่านผู้ชม และขอขอบคุณพี่ๆทีมงานมากๆเลยครับสถานที่ตรงนี้ที่พาผมมาเดี๋ยวจะเป็นยังไงจะกวนจะมันจะฮาจะกวนประสาทขนาดไหนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันเลย Let's go มาดูครับท่านผู้ชม <laughs> นี่มาดูครับท่านผู้ชมเราต้องใส่เสื้อชูชีพให้เรียบร้อยครับเสื้อแจ็คเก็ตครับผมเพื่อป้องกันความปลอดภัยครับเดี๋ยวจะจมน้ำครับเดี๋ยว นางเงือกจะเอาไปทำผัวนะครับท่านผู้ชม <laughs> คุณดูครับท่านผู้ชมคุณดูครับ อ่า ว้าว ว้าว ครับผม
ไอ้นี่กุญแจเรือเราลองใช้ไว้ในข้อมือเราตลอด
ครับผม
เวลาเราโดดลงจากเรือ กุญแจจะหลุดแล้วก็เครื่องจะดับ
อ๋อ
กุญแจเรือคือเสียบตรงนี้
อ๋อครับครับผม
ขยับมาข้างหน้าเลยมาด้านขวามาด้านขวา
ครับผม
ปุ่มสีเขียวคือปุ่มสตาร์ท
ครับ
สตาร์ท ปุ่มสีแดงคือปุ่ม stop
อ๋อครับครับ
อ่าดับเครื่องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนรถเครื่องซึ่งอันนี้คือคันเร่ง
ครับครับ อ่าครับ อ๋อ
ลองครับเลยลองครับดูช้าๆลองถือมือซ้ายนะครับช้าๆนะเดี๋ยวกุญแจเรือมีถือไว้ ครับเดี๋ยวเราครับ
ครับครับครับ
เราครับเดี๋ยวนึงอีกมือเราไม่ได้ control
ครับ
ครับคนเดียวเลย
ครับครับ ครับได้ได้ได้ นะครับตอนนี้กูขับคนเดียวเลยครับท่านผู้ชมโอเค let's go ว้าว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 ไอ้ตายแต่พระเจ้าโอ้ทำไมมันสุดยอดขนาดนี้เลยโอ้โอ้ no เฮ้ยไอ้ไอ้ปลาฉลามมาหรือเปล่าวะโอ้ โอ้เดี๋ยวผมอยู่ตรงไหนเนี่ยท่านผู้ชม ไอ้ตายเถอะ อะไรมันมีมันมีน้ำชีดออกมากัน ว้าว ว้าว no อะไรมันสุดยอดขนาดนี้ครับโอ้โหพระเจ้า
กินก่อน
ฮะ ไอ้ยา สุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โห
ตื่นตื่นเต้นตื่นเต้น
ครับตื่นเต้นครับครั้งแรกในชีวิตนะครับท่านผู้ชม ต้องขอขอบคุณพี่นกมากๆเลยครับท่านผู้ชมที่พาผมมาเอ่อ ชวีกี้วันนี้
เออควักบอลน้องเนมกัน
ฝากฝากทางนี้เลยครับฝากทางนี้เลย
เนี่ยเนี่ยควักบอลน้องเนมกันจริงๆมาขึ้นมาขึ้นเรือปลาดิดิ้งกันปีเลยพี่
ครับผม นั่นมาเลยครับหลวงหลวงแน่จริงหลวงมาเลยครับผม
อ่า ป่ามาเลยเรือเจ็ตกระเก้ทำอย่างกี่ลำไหมเนมมานี่
ครับผมได้เดี๋ยวจัดให้
อันเนมมานะโอเคเนม
หลวงแง้ม
มาหาพี่ที่น้อง
ครับหลวงแง้มอูผึ่งเดี๋ยวเจอกันแน่
ตอนนี้เรากำลังเดินตามไปแต่งตัวกันนะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมเราก็ เดินมา ก็เรียกอะไรเลยล่ะ
พาราเซลิง
นี่ครับเดี๋ยวเรามาขึ้นพาราเซลิงกันนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับท่านผู้ชม setting โอ้โห สุดยอดมากเลยโอ้เคร่งครัดโอ้โหเคร่งครัดมากเลยครับเพื่อความปลอดภัยครับท่านผู้ชมปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมาเที่ยวกันได้ครับมาที่นี่กันได้ครับหาดป่าตองครับ
มันแน่นสักนิดนะ
รู้สึกว่ามันมีพลังยังไงก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไม่ผิดหวังแล้วครับท่านผู้ชมเข้ามาดูคลิปผมผมเติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โว้ ขอบคุณพี่ชายสุดหล่อมากเลยครับ
ยกมือยกมือยกมือ
สุดยอดมากเลยครับ พี่บอลครับขอบคุณพี่บอลมากมากเลยครับ
บอลไปด้วยมาเดี๋ยว
ขอบคุณพี่ๆทีมงานมากๆเลยครับอ่าพี่ๆทีมงานพาราโซนิกนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
นี่ถ้าออกวิ่งเลยนะอย่ากระโดดนะวิ่ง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 จะลอยนะ
ครับครับได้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 
อย่าโดดนะครับ
ครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับท่านผู้ชม
กล้องอย่าจมน้ำนะ
ครับผม
ตัวทับอย่าจมน้ำนะ
ครับได้ได้ได้
เออช่วยตลอดเวลาตอนลงตอนลง
ครับผม
นี่เกินไปได้นะไม่เอาไปได้นะ
ครับครับ
ลง
ครับ วิ่งวิ่ง โอ้ โอ้ตายกับพระเจ้าโอ้โอ้ no โอ้ โอ้สุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชมคุณดูสิโอ้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับไม่เสียวนิดเดียวเลยโอ้ตายกับพระเจ้า โอ้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครั้งแรกในชีวิตครับหาดป่าตองครับภูเก็ตครับผมนี่โอ้ เอฟ ซี หาดหาดป่าตองมีไหม เอฟ ซี จากภูเก็ตนะครับโอ้ วันนี้ผมเป็นปลายินครับในไหน อุ้ยไหนปลายินอยู่ตรงไหน โว้ ตายแล้วโอ้เป็นอะไรที่สุดยอด โอ้โห ความฝันเล็กๆก็ได้เกิดขึ้นแล้วครับผมผมก็ได้มาถึงความฝันแล้วครับท่านผู้ชมบินได้ครับความฝันผมอยากจะบินแล้ว งานด้านล่างนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ อ่าน้องเชนครับน้องเชนชูมืออยู่นะครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า โอ้เมืองโอ้นั่นมันตึกโอ้โห มีความสุขมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับและขอบคุณพี่ๆทีมงาน พี่น็อตเรือเจ้าพระยานะครับหาดป่าตองและ ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับขอขอบคุณพี่สันเพชรแล้วก็พี่โนะนะครับ เวสเตทนะครับขอบคุณที่พาผมมาที่ หาดป่าตองนะครับ จังหวัดภูเก็ตครับผม นะ ว้าว เป็นอะไรที่สุดยอด
เป็นไงบ้างความรู้สึก
โอ้สุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหคุณดูที่ โอ้โหพูดอะไรไม่ถูกเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับโอ้สุดยอดมากเลยครับครั้งแรกในชีวิตนะครับท่านผู้ชม พี่พี่ชูชูช่องนิ้วที่ชูช่องนิ้วที่
เอาสี่เลยเอา
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง <laughs> เล่นสองนิ้วโป้งเอาไปเลยนี่โอเคนะครับท่านผู้ชมสุดยอดมากเลยครับโอ้โหมันไม่มีอะไรที่สุดยอดไปกว่านี้เลยครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับท่านผู้ชมคุณดูสิกับผมแบล็คฟอร์ดรักจันทร์แล้วก็ทีมงานพี่ๆและเดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณพี่ๆทีมงานพี่น็อกเรือเจ็ตสกีนะครับผมเจ้าพระยาครับมาที่มาที่ภูเก็ตต้องนึกถึงเรือเจ็ตสกีนะครับหาดป่าตองครับผมนี่ท่านผู้ชมครับต้องขอขอบคุณพี่ๆทีมงานมากๆเลยครับตอนนี้พี่ๆก็เสร็จภารกิจพาผมขึ้นไปเป็นพระอินทร์นะครับท่านผู้ชมนี่ตอนนี้พี่ๆทีมงานก็เสร็จภารกิจพาผมไปขึ้นพาราเซนิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้พี่ๆก็แยกย้ายกันไปทานข้าวทานอาหารอะไรแล้วครับผมผมก็ว่าอยู่คนเดียวตอนนี้นะครับท่านผู้ชมและก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทีมงานพี่ๆสันเพชรนะครับช่างภาพชั่วคราววงกลมนะครับที่พาผมมาที่นี่นะครับขอขอบคุณมากเลยนะครับและต้องขอขอบคุณนะครับ ช่างภาพชั่วคราว <laughs> รายการขอช่วยของเรานะครับขอช่วยกันที่นี่เลยนะครับและนี่ครับพี่ชายสุดหล่อของผมเองนะครับพี่พี่น็อกครับผมขอขอขอบคุณพี่ๆมากๆเลยครับผม <laughs> ต้องตื้อกรองอีกเนี่ยครับ เนี่ยครับ ที่นี่นะครับที่ที่สุดยอดที่สุดเลยครับท่านผู้ชมหาดป่าตองครับอันนี้เรือใบครับท่านผู้ชมเรือใบนะครับโอ้โห ว้าวท่านผู้ชมคุณดูสิโอ้โหฝรั่ง <laughs> I love you <laughs> ว้าวชายหาดนะครับอันนี้ถ่ายเรือนะครับพามาดู <coughs> ว้าว <laughs> สบายมากเลยครับโอ้โห very good very good <laughs> I love you โอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้กับช่อง Black Ford ลักจันนะครับโอเค let's go bye bye bye.